เออวันนี้เราก็จะมารีวิวโคอาล่ามาร์กนะครับ เห็นเขาบอกว่า เขย่าแล้วจะได้ shock ball เราจะมาเขย่าแบบชาว Rock นะครับ
เขาทำเธอเจ็บช้ำจนใจสั่นขอยืนยันว่าฉันก็ไม่ต่างแม้ว่าฉันเป็นอดีตให้เมินใช้คงทนไม่ไหวจำเอาไว้
เริ่มกันเลย
เธอเจ็บเท่าไร เจ็บกว่าคือฉัน เขาทำกับเธอมันเกินไปไหม เธอถูกทำร้ายเต็มที่สองตา เลือดเธอรินหลั่งไหล ฉันเก็บอาการไม่ไหว รักจริงไม่ทำกันขนาดนี้
เป็นไงบ้างไบอัน
ไม่ต้องไปฝืนทนกับเขาเลย
มันเยี่ยมไปเลยนะ
รู้ดีและเข้าใจ ว่าเธอ
มันเป็นการเขย่าที่อ่อนล้ามากเลยพี่ ไปตายเถอะ เขย่ามา จนไม่รู้จะเปิดเพลงอะไรแล้วนะ จากนี่ก็ชักว่าวได้เป็นร้อยน้ำเลยทีเดียว นายลองดูสิสภาพกล่องมันเนี่ยมันสะทุนหมาที่สุดเลยนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันข้างในเลยนะอี อีเขย่าก็จะมีเหี้ยอะไรหนาชิบหาย เขย่าแล้วก็ไม่แดกกันพวกมึงเนี่ย ดูดิมันมันเป็นก้อนของมึงที่ไหนเนี่ยเหี้ยก้อนเล็กๆเนี่ยไอ้บ้าอีแดกแม่งเลย แดกดีๆไม่ชอบชอบแดกเป็นก้อนในพวกนี้ไอ้เหี้ยยังก็อาหารหมา
นี่คือ chalk ball
อีให้ตายเถอะเอาไปทิ้งนะ มันแย่ซะเหลือเกินรสชาติมันเหมือนอาหารเม็ดเลยนะ สะทุนหมาที่สุดเลย สวัสดีครับ